เคยคิดถึงฉันไหมในตอนที่ครับ
ที่ไหน
ไหมคะ
คิดถึงทุกเวลาเลยครับ
อ้าว
ขอบ้าง
ได้ครับ
สดๆสักท่อนไหมคะ
จอดรถข้างทาง
เธอเคยคิดถึงฉันไหม ในตอนที่เธอเหงาอย่างน้อยตอนที่เธอเมา แค่นั้นก็ยังดีเคยคิดถึงฉันบ้างไหม ในตอนที่เธอเหงาเคยคิดถึงตอนมีเรา บ้างไหม
คิดถึงทุกตอนเลยค่ะ
เพลงนี้ร้องยากมากเลย
ใน MV หล่อยันเงาอ่ะ
อ๋อนึกว่าจะแบบหล่อหล่อแค่เงาเสียใจเลยแต่แรกนี่
น้ำตาซึม
หล่อยังเงาเนาะอาม่าน่ารัก คุณปู่น่ารัก
เนาะ
พี่ก็น่ารัก
เขินนะฝากด้วยนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวปั่นฟิวให้ทุกวันเลย
ฝากปั่นด้วยนะ
ปั่นจักรยาน
ตอนนี้ติด training แบบเบาๆอยู่ตอนนี้ติดเบาๆอยู่
พี่บีวันนี้พี่บีจอดรถข้างทางเลยนะคะ แต่หนูอยากไปอยู่ข้างใจพี่บี
เกลียดความเขิน
เอเย่เอาเอเย่ขึ้นรถ